สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ เมื่อตอนเที่ยงนะคะ คุณแม่ก็ได้รับนะคะ นี่ กล่องพัสดุนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะอ่านวิธีทำก่อนค่ะนะคะ อันนี้มันคืออะไร เหมือนปลาหมึกนะคะ FC นี่ เป็นใยๆแบบนี้แหละนะคะ นี่ เดี๋ยวจะอ่านวิธีทำนะคะ จะลองแช่ดูถุงหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยกินแล้วก็ ยังไม่เคยเห็นด้วยค่ะนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะนี่ในชีวิตของคุณแม่ก็เพิ่งลองนี่แหละเดี๋ยวจะอ่านก่อนนะคะ วิธีทำอันนี้สาหร่าย อะไรคะนี่ เจริเดียมนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะดูวิธีทำก่อน วิธีเก็บก็แช่แข็งไว้ก็ได้ ก่อน อะไรนี้ น้ำ สะอาดบ่
ล้างน้ำก่อน
แช่ไว้ก่อนพ่ออันดับแรกนะ
แช่เลยจ้ะ
เอาอีพ่อมาแช่ไว้ก่อน แล้วค่อยล้างน้ำสะอาดนะคะ FC แช่ไว้ถึง น้ำเปล่า5 ถึง 6นะคะ5 ถึง 6รอบคุณได้ FC เอ้ยเอาหิบมาปาดลงนูพ่อ
ตัดไปแล้ว
เหมือนปลาหมึกเนาะ
ข้อยบ่เคยกินข้อยสิกินเป็นบ่
เอาก็ลองเบิ้งนี่แหละเนาะ
อะไรที่อยากลอง
มีให้ลองก็ลองดูก่อนอ่ะมีน้อยนี่ นี่จิตจิตอ่ะถุงนี่แหละ
ก็หน่อยใช่หรอ
ก็ลองเบิ่งถุงหนึ่งก่อนมันสิเสียของ
มันจะพอกินบ่
ชิมดูก่อนว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ทุบ
ฮึบอ้าวตอนนี้นะคะ ทิ้งไว้กี่นาทีคะพี่นี่
สัก5 นาที
สัก5 นาทีเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ FC ว่ามันคืออะไรหยังอันนี้ เป็นเส้นปานปลาหมึกเนาะ
สาหร่ายธรรมชาติ สะอาดอร่อยปลอดภัย
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ประมาณ5 นาที
สา
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอ้โห โอ้พ่อมันทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวให้ FC ดูช่วยกันนะคะ นี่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  เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะเขาเรียกนะ เดี๋ยวแม่เทน้ำใส่ก่อนพี่ อันนี้น้ำที่สองนะคะ ล้างให้สะอาด นั่นแหละปึ๊บ เดี๋ยวเราก็ซาวซาวอีกใช่ไหม ก็จะเอากี่น้ำเนาะ เดี๋ยวให้ FC ดูด้วยนะคะนี่ ใสใส ใสใสๆนะพ่อ เขาบอกว่า ให้พ่อนะเคี้ยวดูเค็มๆไหม
เค็มอยู่หน่อยนึง
นั่นแหละก็น่าจะพอดีล้างอีก น้ำสองน้ำเนาะประมาณสองสามน้ำ FC เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะทำยังไงกินเนาะ แล้วพี่กินแล้วรู้สึกว่ายังไงเคี้ยวนิดนึงน่ะ รู้สึกว่ากรุบๆบ่
เออซิมลองเบิ่งมาตุ๊บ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 
อุ้ย เป็นใสๆด้วยนะคะนี่ อุ้ย มาแล้วค่ะน้ำ ถ้าไม่เค็มอุ้ย
อ้าว
<laughs> แซ่บหลายจนตีละครั้งหนึ่งยก <laughs>
มากองบังอยู่
ก็นั่นแหละ นี่
เอามือนี่ละทำกินเอง
เอาซาวเลย เรากินเองเดี๋ยวเราก็จะได้ชิม นี่
อันนี้คืออยู่ในร้านอันนั้นก็คือมีนะ
ว้ามันไม่แมนได้อันนั้นมันเป็นปลาหมึกได้ในร้านเขาน่ะ
บ่มีบ่ บ่
ที่เราเห็นมันเป็นแบบนี้แหละ FC ที่แต่ว่าเราลวกกินเนาะ นี่แหละ FC ก็ใจดีใจดีนะคะ ก็หานั่นหานี่ส่งมาให้ชิม
ชิมเบิ่ง
แน่แปลกๆมันขอสีเขียวเบิ่งแน่จักหน่อยอันเศษๆมันนะ กึดๆบอกไม่ถูกเลยมันเหมือนอะไรนะ มา
จะลวก จะลวกแล้ว
เดี๋ยวเราก็ยำเลยพ่อพอแล้วเนาะบัดนี้ พอแล้ว
เคี้ยวๆไปมันเค็มๆเลย
เค็มนิดนึง คราวนี้เราก็จะมาปรุงกันแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้พ่อซอยหอมนะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกัน จักแซ่บว่าแซ่บละค่ะนี่ จึ๊บ จึ๊บ ซอยห่างๆวะพี่
อืม
ห่างๆก่อนนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะ เก็บ บ้านเราก็จะเรียกว่า ต้นอะไรนะ
ใช่จ้ะ
ขึ้นฉายบ่
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บก่อน ไปเก็บก่อน
หอมแท้
เดี๋ยวให้พ่อนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บ นี่นะคะ อยู่ข้างๆบ้านนี่เอง เอากี่ใบคะพี่
เอาสักสองแหนงก็พอ
สองแหนงนะคะ พ่อนิ่มบอก ปึ๊บ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ใช่ไหม
เออ
นี่เราก็เอาอันแรกๆก่อนนะคะนี่ อุ้ยหักแล้วอันหนึ่งอัน เอาสามเลยมันหักไปแล้ว นี่นะคะ อึ๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่ จะเรียกว่ายำก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีน้ำจิ้มอะไรคล้ายๆเนื้อย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาก้อยกันนะคะ ก้อยสาหร่าย
เขาเรียกว่าก้อยนะอีสาน
<laughs> บ้านเราก็จะเรียกว่าก้อยนะคะ แต่ว่าอันนั้นเขาก็จะเรียกว่ายำใช่ไหมพ่อ
เออ
ยำกับก้อยอันเดียวกันไหมล่ะ
ถ้าเป็นบ้านเรายา
นี่นะคะ พ่อก็ตัดแล้วนะคะ นี่ ตัดเป็นแบบ ให้มันสั้นลงใช่ไหมพ่อ
เออให้มันน้อยแน่
ใช่ดีกว่ามันยาวนะคะ อุ้ยน่าทานมากเลย นี่นะคะ วันนี้ก็ได้ทานของแปลกๆนะคะนี่ ไม่รู้มุดน้ำมาทางไหนวะพ่อ
มุดน้ำดำดินมา
มุดน้ำดำดินมา ของไม่เคยได้กินก็จะได้กินนี่แหละ แปลกๆไปนะคะนี่ พึกไส้พึบ น้ำจิ้มก็มันมีพริกผสมมาอยู่แล้วเนาะ นี่ ต้นขึ้นชายมา ปึ๊บ โอ้ยเฮ็ดคือว่าเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ แบบนี้ยิ่งมันแฮ่งแซ่บบ่พ่อ
เอาเขาเห็ดในคลิปนั่นแหละ
เอาในคลิปเขาเนาะ
เขาก็เลียนแบบเขาดอก
เลียนแบบเขาอีกโอ้ย
เอามาก็กำแบบนี้ก็ พึบลงเลย
<laughs> มีแต่ผักข้างเบิดบัดนี้
พึบ
นี่อ้าวเดี๋ยวเอาช้อนมาคน นี่นะคะเดี๋ยวให้พ่อนิ่มใส่อู้น่าแซ่บอยู่นะ อุ้ยหน้าตาน่าทานมาก ถ้าเรามีมะเขือเทศนะพ่อใส่ด้วยกันเนาะ
ผักหลายโพด หอมหัวใหญ่
เดี๋ยววันหลังอันนี้ลองถุงหนึ่งก่อนนะคะ โอ้เป็นเค็มๆนิดเดียวนะคะ แต่มันกรุบๆนะคะเวลาเรากัดนี่ คล้ายๆอะไรบอกไม่ถูกนะ
อาจารย์มาแล้วบ่ อาจารย์
จานเดี๋ยวหนูไปเอามา เดี๋ยวให้พ่อลองใส่ดูก่อน
โคตร
เอาใส่ลองดู
มันจะ
หวดเลยหวดเลย นั่นแหละอึ๊บอึ๊บพอซะก่อนเนาะมันสิกินบ่ได้เด้ นี่ อุ้ยก็น่าทานอยู่เหมือนกันนะ เตรียมยำแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเตรียมจานมาใส่ก่อนนะพ่อ
ใส่น้ำพริกธรรมดาเด้อ
ใช่มันไม่มีไอ้อะไรนะเขาเอื้นว่า
เดี๋ยววันใหม่จังทำใหม่มีหลายถุงอยู่
อันนี้ชิมก่อน โอ้เคาะแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ก่อนเด้อพ่อ
ไป
โอ้ยไปเต็มจ้อยเนาะ <laughs> ฮึบอุ้ย
เอาชิมหมด
อ่ะชิมก่อนให้พ่อนิ่มชิม
หนูทดลอง
หนูทดลองลองทดหนู โอ้ย เป็นได
กึบกึบ ยำสลายอย่างนี้
ไม่รู้สาหร่ายทะเลหรือเปล่าหรือว่าสาหร่ายแบบไหน FC ก็ดูนะคะมันเป็นใสๆ แต่ก็อร่อยไหมพ่อแซ่บบ่ โอ้ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะนี่ คุณ หมดพอดีพ่อกินมันค่อยซิมมึงนะจังหน่อย
ครับ
แซ่บใช่ไหมขนาดไม่ใช่น้ำยำใช่ไหมนี่
มันคือเฮตาโร่ กุ๊บกุ๊บ
อร่อยมากเลย มันเหมือนยำเลยนะพ่อ
เอาก็ยำเนาะ มันเหมือนจังไหนก็ยำอยู่นี่
<laughs> แซ่บค่ะ FC แซ่บมาก ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ เป็นกุดๆด้วย เหมือนเห็ดอะไรบอกไม่ถูกแต่อร่อยมาก
มีหอมหัวใหญ่อะ
มันเห็ดอะไรดอกเหมยบอกเห็ดหยังที่เขาไม่เห็ดยำนะ
เห็ด เป็นฝอยน่ะนะ
มันบาน
ก็ ว่าเฮ็ดกระตันก็บ่แม่นล่ะ
มามา FC เดี๋ยวนะนี่ ป๊าด ตาแซ่บหลาย ฮึบ พุ่น คลิปนี้ก็ยั่วๆ นะคะ ยำสาหร่ายนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเชียงใหม่นะคะ ส่งมาให้ ก็แพงมากอยู่นะ ตั้ง 500 กว่าๆ เลยนะคะ
บินมาเลยนะ
บินมาจากเชียงใหม่นะคะ
บินมาหรือดำน้ำมา
ไม่รู้ เพราะว่ารถเคอรี่ รถอะไรนะ รถเขามาส่งค่ะวันนี้ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้ลองชิมดูแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ พ่อนิ่มจะกินหมดจานแล้วนะคะ
อีกคำหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สุดยอด